สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel วันนี้นะครับก็จะมาใส่ปุ๋ยต้นกล้วยนะครับ ผมก็เอา ปุ๋ยสูตรเสมอ สิบห้า สิบห้า นะครับมาโรยหนึ่งกรัม แล้วก็ตามด้วยเศษ หญ้านะครับหญ้านี่ก็จะตัดแถวๆนี้ครับมา มาคลุมไว้ นี่ครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชม ตรงนี้เป็น ดินคูสระนะครับ เป็นดินเหนียว ดินเหนียวปนดินกรวดแข็งมากนะครับดูลักษณะดินดูครับเนี่ยเป็นดินที่แข็งเวลาฝนไม่ตกมาเนี่ย ดินตรงนี้มันก็จะแข็ง ทีนี้เวลาเราปลูกอะไรไปมันก็ไม่สวยไม่งามเพราะว่าดินมันแข็งแล้วก็ไม่มีธาตุอาหารไม่มีไม่มีปุ๋ยไม่มีอะไรเลยนะครับ ปลูกกล้วยก็ ไม่งามไม่โตไม่สวย ทีนี้ผมก็ต้องใช้วิธีการใส่ปุ๋ย เคมีไปสักกำหนึ่งนะครับแล้วก็คลุมด้วยหญ้า ก็มีเพื่อนๆหลายคนถามมาว่า ใส่ปุ๋ยเคมี ระยะห่าง ต่อครั้งอย่างไรนะครับผมก็ใส่กำละหนึ่งเดือนนะครับกำละหนึ่งเดือนหรือว่าสองเดือนกำหนึ่งแล้วแต่เราจะจำได้ หรือ หนึ่งเดือนใส่สองกำก็ได้สิบห้าวันใส่กำหนึ่งสิบห้าวันใส่กำหนึ่งแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าเรารดน้ำเราต้องดูด้วยว่า เรารดน้ำบ่อยไหมนะครับอย่างกล้วยที่ผมปลูกตัวนี้ก็ใช้น้ำฝนนะครับ จะดูว่าอย่างเช่นผมก็จะเช็คดูว่าช่วงนี้ อีก สองสาม วันฝนจะตกไหมอย่างเงี้ยผมก็ค่อยมาใส่ แล้วก็คลุมด้วยฟาง มันเป็นดินที่ ไม่มีธาตุอาหารนะครับเป็นดินขุดก้นสระมามันก็จะดูแลยากทีนี้วิธีการผมก็จะ ทำยังไงให้จุดเนี้ยมันมีหญ้าตอนแรกเนี่ยมันจะ มันจะโล่งๆแบบนี้นะครับนี่ มันโล่งๆไม่มีหญ้าเลย พอไม่มีหญ้าผมก็ ใช้วิธีการโดยเอาเอาปุ๋ยนะครับปุ๋ยเคมีโรยโรยให้ทั่วบริเวณแถวเนี้ยให้หญ้ามันได้รับปุ๋ยแล้วก็หญ้ามันก็จะงอก มาดูตรงนี้นะครับ เนี่ยอย่างจุดตรงนี้ แต่ก่อนตรงนี้มันไม่มีหญ้าเลยมันก็จะโล่งๆนะครับผมก็เห็นหญ้ามันเริ่มโผล่งอกขึ้นมาก็เอาปุ๋ย มาสาดให้ทั่วโรยให้ทั่วเพื่อให้ หญ้ามันงอกแล้วให้มัน มันปกคลุมหน้าดินนะครับ เพื่อที่เราจะต้องการให้ตรงเนี้ย มันมีธาตุอาหารมีปุ๋ยอันนี้จะเป็นปุ๋ยปุ๋ยแบบว่า ปุ๋ยพืชสดเดี๋ยวผมก็จะทำการตัดนะครับตัด ตัดตรงนี้แล้วก็จะเป็นปุ๋ยเอามาคลุมกับต้นกล้วย นี่ครับ หลายๆคนขุดสระใหม่ๆเขาก็อาจจะ ไม่อยากให้มันรกเขาก็จะถางไม่ให้มันมีหญ้าอะไรเงี้ยแต่ข้อเสียก็คือ ดินตรงตรงเนี้ยมันก็จะไม่มีปุ๋ยแต่ถ้าเราปล่อยให้หญ้ารกแบบเนี้ยแล้วเราค่อยเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด แล้วก็เอาหญ้าตัวเนี้ยเป็นปุ๋ย ให้กับต้นกล้วยกล้วยก็จะสวยเนี่ยเห็นไหมครับจุดตรงนี้กล้วยสวยนะครับเนี่ย ตอนแรกขี้เหร่มากนะครับถ้าใครใครได้ดูคลิป ย้อนหลังที่ผมทำให้ดูอ่ะ กล้วยตรงเนี้ย จะขี้เหร่มากนะครับขี้เหร่มากแต่ตอนนี้สวยสวยขึ้นเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะเอา เอาภาพเก่าๆมาลงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่ามันขี้เหร่ขนาดไหนนะครับตอนช่วงประมาณ สองเดือนก่อนก่อนหน้านั้นนะครับแต่ทีนี้ผมก็ได้เอาเอาหญ้านะครับมาคลุมสองครั้งแล้วล่ะตรงนี้นะครับนี่ เอาหญ้ามาคลุมสองครั้งก็คือตัดจากที่อื่นนะครับตัดหญ้ามาจากที่อื่นเอามาคลุม แล้วทีนี้ ตรงเนี้ย หญ้ามันเริ่มงอกผมก็เลยเอาปุ๋ยมาโรยมาหว่านบางๆนะครับบางๆประมาณสัก สามสี่ กรัมนะครับไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ เพราะว่าปุ๋ยมันก็ค่อนข้างแพงก็หว่านไม่เยอะ สามสี่ กรัมเท่านั้นเองมาหว่านบางๆให้หญ้ามันรับได้รับปุ๋ยบ้างเราก็จะได้ เอาหญ้าเนี่ยมาคลุมต่อนะครับดูครับแข็งแรงสวยแต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนตรงเนี้ยใบมันจะแบบว่ามันมันไหม้ไหม้แบบโอ้ขี้เหร่มากมันไหม้ นะครับพอเราบำรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยด้วยหญ้า โดนน้ำฝนหน่อยก็สวยขึ้นเลยนี่ครับสวยขึ้นทันตาเห็นเลยอย่างตรงนู้นผมเพิ่งคลุม เพิ่งคลุมใหม่ๆนะครับเนี่ยตรงเนี้ยมาดูครับ ก็เพิ่งมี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 เวลามา มาคลุมนะครับตรงนี้ก็ตัดหญ้าจากที่อื่นนะครับมาคลุมจริงๆตรงนี้มันไม่ค่อยมีหญ้าก็ตัดจากที่อื่นขนซาเล้งมานะครับเอามากองแล้วก็มาตามทยอยคลุมไปเรื่อยๆเนี่ย ตรงนี้มันก็ดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ เนี่ยมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูอีกสักระยะนะครับประมาณสักไม่เกินเดือนก็จะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเหมือนเหมือนตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ผมคลุมประมาณสองเดือนแล้วคลุมสองครั้งแล้วครับ ตัดตัดหญ้าแล้วก็คลุมตรงนี้สองครั้งแล้ว ก็เลยจะดูแบบว่ามันจะสวยนี่ ปุ๋ยที่ไม่ไม่อยากแนะนำให้มาใส่กล้วยก็จะเป็นพวกขี้วัวนะ ขี้วัวขี้ไก่อะไรพวกนี้ไม่อยากจะแนะนำ บางคนเขาอาจจะมาดูคลิปผมเขาก็จะอาจจะมาคอมเมนต์ว่าเอ้ยเขาก็ใส่ขี้วัวนะก็สวยนะอะไรเงี้ยใช่มันสวยนะครับอย่าง ยกตัวอย่างกล้วยที่ผมปลูกแล้วกัน นะครับบางพื้นที่มันอาจจะ ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างตรงเนี้ย เอาขี้วัวมาใส่ ต้นหนึ่งก็ต้นละกระสอบซื้อซื้อขี้วัวเข้ามา ในราคาที่ไม่แพงนะครับประมาณกระสอบสามสิบบาทก็เอามาเทเทเทกองนะครับ ตอนแรกนี่สวยมากนะครับช่วงที่ฝนยังไม่ตกนี่สวยมาก แต่พอเข้าช่วงหน้าฝนนะครับเพราะว่าฝนมันจะตกแบบว่า สามวันตกครั้งแต่ไม่ตกตกหนักไม่ไม่ตกเบาๆพอแต่เปียกดินนะครับตกตกลักษณะนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปรากฏว่ามันมันเหลืองนะครับใบมันเหลืองเนี่ย มันก็ไม่ได้ตายพรายนะครับมันก็ปกติดีนะครับนี่ มันไออย่างตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นกล้วย กล้วยอะไรวะผมจำไม่ได้ น้ำว้าที่เขาไปทำกล้วยฉาบนะ เนี่ย เห็นไหมครับใบมันเหลืองเนี่ย ใบเหลือง อันนี้คือปุ๋ยขี้วัวแบบเพียวๆเลยนะครับ ขี้วัวแบบเยอะมาก มันก็เลยเหลือง มาเทียบดูกับที่เราตัดหญ้ามาคลุมเนี่ย มันก็จะสวยกว่านะครับ ดูครับ ตัดหญ้ามาคลุมเนี่ย มันเห็นความแตกต่างกันแบบ ชัดเจนเลยนะครับ ก็ ผมก็อ่านดูใน ใน Google นะเขาก็ไม่แนะนำนะครับ ให้ใส่ปุ๋ยขี้วัว เพราะว่ามันจะมีด้วงมีอะไรพวกเนี้ย มันจะมา อยู่ในดินมันอยู่ในในปุ๋ยขี้วัวอะไรเงี้ยมันก็จะมาเจาะ มากินรากอะไรพวกเนี้ย ก็ลองลองดูนะครับ ลองปรับใช้ดู โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ